พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเอสเธอร์บทที่ห้าข้อที่สิบสองถึงสิบสี่บันทึกว่า แม้พระราชินีเอสเธอร์ก็ไม่ได้ทรงให้ผู้ใดตามเสด็จกษัตริย์ไปในงานเลี้ยงซึ่งพระนางทรงจัดขึ้นนอกจากตัวข้า แต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไม่เป็นประโยชน์แก่ข้าตราบที่ข้าเห็นโมเดไคคนยิวนั่งอยู่ที่ประตูของพระราชวัง เสเรสภรรยาของเขาและเพื่อนๆทุกคนจึงพูดกับเขาว่าขอทำตะแลงแกงสูงยี่สิบสองเมตรรุ่งเช้าก็ทูลกษัตริย์ให้แขวนคอโมเดไคเสียที่นั่นคำแนะนำนี้ถูกใจฮามานเขาจึงสั่งให้ทำตะแลงแกงนั้นข้อคิดจากพระวจนะสิ่งที่ทำลายชีวิตเรา หนึ่ง ความเย่อหยิ่งยโส อวดเก่งอวดตัว สอง ความอิจฉาความริษยา สาม การที่มีคนใกล้ตัวเป็นพิษ สี่ การรับฟังและทำตามคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าอวยพรค่ะ